เวลาที่พวกอาชญากรได้เงินผิดกฎหมายมาเยอะๆเนี่ยนะครับ เคยสงสัยไหมว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเขาคืออะไร มันไม่ใช่แค่ว่าจะเอาเงินไปซ่อนที่ไหนนะ แต่คือจะทำยังไงให้เอาเงินก้อนนั้นออกมาใช้ได้แบบเปิดเผย โดยที่ไม่โดนจับซะก่อน นี่แหละครับคือจุดที่คำว่าการฟอกเงินเข้ามามีบทบาท คือการหาทางซักเงินสกปรกพวกนี้ให้มันขาวสะอาด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ากระบวนการมันเป็นยังไง แล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยเขามีวิธีหยุดยั้งเรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้าง ก็คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย กระบวนการที่ว่าเนี่ยมันคือการแปลงโฉมเงินที่ได้มาจากการก่ออาชญากรรม ให้มันดูเหมือนกับว่าเป็นเงินที่มาจากธุรกิจที่ถูกกฎหมายทุกอย่าง เพื่อที่เขาจะสามารถเอาไปใช้จ่ายไปซื้อของที่อยากได้ได้อย่างสบายใจ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีซักฟอกนะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ความสกปรกที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ซึ่งในทางกฎหมายเขาได้แบ่งประเภทของอาชญากรรมที่เป็นต้นตอของเงินพวกนี้ไว้ได้น่าสนใจมากเลยครับ
คอนเซปต์ของการฟอกเงินจริง ๆ แล้วมันตรงไปตรงมามากเลยนะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเราเอาเสื้อที่เปื้อนโคลนมาทั้งตัว ไปเข้าเครื่องซักผ้า แล้วออกมาขาวสะอาดเหมือนใหม่ การฟอกเงินก็คือการทำแบบนั้นเลยครับ แต่ทำกับเงินที่ได้มาจากการทำผิดกฎหมาย เพื่อลบร่องรอยทั้งหมด แล้วทำให้เงินนั้นดูเหมือนเงินบริสุทธิ์นั่นเอง
เห็นตัวเลข ยี่สิบหก แบบนี้อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ใช่ไหมว่าในทางกฎหมายเนี่ยเลขนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากเลยนะ มันคือจำนวนของความผิดมูลฐานครับ พูดง่ายๆก็คือประเภทของอาชญากรรมที่เป็นต้นตอของเงินสกปรกที่กฎหมายไทยเราเล็งเป้าไว้เลยว่าจะต้องจัดการเรื่องการฟอกเงินให้ได้ ซึ่งมันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะ มันบอกว่าการฟอกเงินเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เรื่องค้ายาหรือว่าคอร์รัปชันที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่มันโยงไปถึงอาชญากรรมอีกตั้งหลายอย่างที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยด้วยซ้ำแน่นอนครับ อันนี้คือตัวอย่างสุดคลาสสิกเลย ที่ทุกคนพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ ก็นึกถึงเป็นอย่างแรก ก็คือการค้ายาเสพติด ซึ่งถือเป็นแหล่งเงินผิดกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดแหล่งหนึ่ง แล้วก็เป็นต้นแบบของความผิดมูลฐานเลยก็ว่าได้
ต่อมาที่ร้ายแรงไม่แพ้กันก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นของเจ้าหน้าที่รัฐเอง หรือการฉ้อโกงประชาชนในวงกว้างอย่างพวกแก๊งแชร์ลูกโซ่ เงินที่ได้จากอาชญากรรมแบบนี้เนี่ยก็ถือเป็นเงินสกปรก ที่ต้องถูกติดตามเส้นทางเหมือนกันครับ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ทันสมัยแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยครับการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความผิดมูลฐาน ซึ่งมันแสดงให้เราเห็นชัดเจนเลยนะว่า กฎหมายเองก็ต้องปรับตัวให้ทันกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นมาตลอดเวลา เอาละครับ พอมีเงินสกปรกอยู่ในมือแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปที่อาชญากรต้องทำก็คือการนำเงินเข้าสู่เครื่องซักผ้า ซึ่งกระบวนการของมันเนี่ยมีขั้นตอนหลักๆอยู่ สาม ขั้นตอนครับ เพื่อเปลี่ยนเงินผิดกฎหมายให้กลายเป็นเงินที่ดูถูกกฎหมาย กระบวนการนี้ถูกออกแบบมาอย่างเป็นระบบมากๆนะครับ มี สาม สเต็ปหลักๆ เลย ขั้นแรกเขาเรียกว่าการจัดวาง คือการเอาเงินสดๆ ที่ได้มาเนี่ยยัดเข้าไปในระบบการเงินให้ได้ก่อน เช่น อาจจะค่อยๆ ทยอยเอาไปฝากธนาคารทีละนิดทีละหน่อย หรือเอาไปซื้อของแพงๆ อย่างนาฬิกาหรู พอเงินเข้าระบบแล้วปุ๊บ ก็จะไปสู่ขั้นที่ สอง คือการซ้อนเร้น อันนี้แหละครับคือหัวใจของการสร้างความสับสนวุ่นวาย เขาจะโอนเงินไปมาหลาย ๆ บัญชี โอนผ่านบริษัทที่ตั้งขึ้นมาบังหน้า ซื้อขายสินทรัพย์อะไรที่มันซับซ้อนซับซ้อน เพื่อให้คนตามรอยได้ยากที่สุด ยากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แล้วพอเส้นทางของเงินมันยุ่งเหยิงจนตามไม่ไหวแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ การผสมผสาน ตอนนี้เงินมันเกือบจะขาวแล้ว เขาก็จะเอาเงินก้อนนี้แหละ กลับมาลงทุนในธุรกิจที่มันถูกกฎหมายจริง ๆ เช่น ไปเปิดร้านอาหาร ไปซื้อคอนโดปล่อยเช่า ทีนี้เงินที่ได้กลับมา มันก็กลายเป็นกำไรที่ดูใสสะอาด ถูกกฎหมายทุกอย่างเลยครับ เมื่อมีอาชญากร ก็แน่นอนว่าต้องมีผู้บังคับใช้กฎหมายครับ ในประเทศไทยเราก็มีหน่วยงานและก็กฎหมายที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับการฟอกเงินโดยเฉพาะเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีใครและก็มีอะไรบ้าง หัวใจหลักของระบบนี้เลยก็คือสำนักงานปปงหรือที่เรียกกันในชื่อสากลว่า เอ เอ็ม แอล โอ นี่คือหน่วยงานกลางของรัฐบาลเลยนะครับ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง ในการสืบสวนสอบสวน แล้วก็บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการฟอกเงินทั้งหมด แต่ว่าการทำงานนี้ปปงไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ มันเป็นเหมือนการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กเลย เริ่มจากด่านหน้าสุดก็คือสถาบันการเงินอย่างธนาคารต่างๆ ที่มีหน้าที่ต้องคอยรายงานธุรกรรมที่มันดูน่าสงสัยเข้ามา พอปปงได้รับข้อมูล ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้สืบสวน รวบรวมหลักฐานต่างๆ จากนั้นเรื่องก็จะถูกส่งต่อไปที่คณะกรรมการธุรกรรม เพื่อพิจารณาว่าจะยึดหรืออายัดทรัพย์สินไว้ก่อนไหม และในขั้นตอนสุดท้าย พนักงานอัยการก็จะนำเรื่องทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการของศาลเพื่อให้มีคำสั่งให้ทรัพย์สินเหล่านั้นตกเป็นของแผ่นดินในที่สุดครับ
ทีนี้นอกจากเรื่องการฟอกเงินแล้ว ปปงยังมีอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เกี่ยวข้องกันด้วย นั่นก็คือการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายหรือ ซี เอฟ ที ครับ ซึ่งจุดนี้สำคัญมากนะ คือการฟอกเงินหรือ เอ เอ็ม แอล เนี่ยจะเน้นไปที่เงินจากอดีต คือผลกำไรจากอาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่ว่า ซี เอฟ ที จะเน้นไปที่เงินเพื่ออนาคตครับ คือการสกัดกั้นเงินทุนไม่ให้ไปถึงมือผู้ก่อการร้ายเพื่อที่จะไปก่อเหตุในอนาคต ถึงแม้จะใช้เครื่องมือคล้ายๆกัน แต่ว่าเป้าหมายนี่ต่างกันชัดเจนเลย
และถ้าเกิดว่าระบบตรวจเจอธุรกรรมที่น่าสงสัยขึ้นมาจริง ๆ ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป นี่แหละครับ คือขั้นตอนที่อาชญากรกลัวที่สุดเลย นั่นก็คือการถูก yut ทรัพย์สิน
ต้องบอกว่าเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของปปงก็คือ การยึดทรัพย์สินให้ตกเป็นของแผ่นดิน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า asset forfeiture นี่คือกระบวนการทางกฎหมายแพ่งนะครับ ที่รัฐสามารถริบทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการทำผิดได้เลย แม้ว่าคดีอาญาในความผิดมูลฐานจะยังไม่สิ้นสุดก็ตาม ซึ่งมันเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของเครือข่ายอาชญากรรมโดยตรงเลยครับ
เรามาลองไล่ดูเส้นทางนี้ไปพร้อม ๆ กันนะครับ หนึ่ง. ทุกอย่างเริ่มต้นจากการมีรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยส่งมาจากสถาบันการเงิน สอง. ปปงจะเข้ามาสืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน สาม. ถ้ามีมูลเพียงพอ คณะกรรมการธุรกรรมจะสั่งอายัดทรัพย์สินนั้นไว้ชั่วคราวก่อนไม่เกิน เก้าสิบ วัน เพื่อป้องกันไม่ให้มีการโยกย้ายถ่ายเท สี่. พนักงานอัยการจะรวบรวมสำนวนทั้งหมดเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลแพ่ง และสุดท้ายขั้นตอนที่ ห้า ศาลจะพิจารณาและมีคำสั่งให้ยึดทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดินครับ
และนี่คือบทสรุปสุดท้ายของกระบวนการทั้งหมดครับคำว่าทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน มันหมายความว่า ความมั่งคั่งที่ได้มาอย่างผิดกฎหมายทั้งหมดนั้น จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสมบัติของส่วนรวม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป
มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรายังไงทำไมประเทศต้องมีระบบที่ดูซับซ้อนขนาดนี้ เพื่อมาจัดการเรื่องเงินเงินทองทองด้วย
เหตุผลก็คือ ระบบการเงินก็เหมือนกระแสเลือดของประเทศนะครับ ถ้ามีเงินสกปรกไหลเวียนอยู่ในระบบมากๆ มันก็เหมือนมีเชื้อโรคที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศป่วยได้ การมีระบบ เอ เอ็ม แอล ซี เอฟ ที ที่เข้มแข็ง จึงสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย มันช่วยปกป้องเสถียรภาพทางการเงินของเรา มันตัดท่อนำเลี้ยงขององค์กรอาชญากรรม และมันยังป้องกันภัยจากการก่อการร้ายด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ มันช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาคมโลก ว่าระบบการเงินของประเทศไทยนั้นโปร่งใสและปลอดภัยครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ในยุคที่อาชญากรรมทางการเงินมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สินทรัพย์ดิจิทัล หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการฟอกเงินเนี่ย การต่อสู้กับเงินสกปรกในอนาคตจะต้องปรับตัวแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางไหน นี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าครับ